หนูกับแฟนมีปัญหาเรื่องไม่สามารถมีเซ็กส์ครั้งที่สองได้ทันทีค่ะ เขาขอให้หนูเนี่ยช่วย หนูก็ช่วยค่ะ แต่ไม่มีผลอะไร เขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำให้มันแข็งตัวได้ ต้องพักหลาย ๆ ชั่วโมง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ถือว่าเขาเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงมาก แต่ว่าช่วง
ครับ
2 ปีมานี้เขาเริ่มมีอาการค่ะ เขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้วเหรอคะ เขาก็แค่อายุ 24 เองนะคะ
ครับ
เป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ
เวลาหลังจากผู้ชายเนี่ยนะฮะถึงจุดสุดยอดเนี่ย
ครับ
นะฮะ กว่าจะแข็งตัวได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางการแพทย์เรียกว่า refractory period
refractory period
refractory period นะฮะซึ่งมันจะเพิ่มมากขึ้นตามอายุ
ครับ
นะฮะ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะฮะตอนเขาวัยรุ่นเนี่ยเขาหลังจากหลั่งเสร็จเนี่ยอาจจะ
อันนี้คือเรียกผิดละ แข็งเลย
10 นาที
แข็งเลยอะ
แป๊บเดียวกระตุ้นแข็งได้อีก
ครับ
ปัจจุบันก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะฮะตกลงเอาสรุปว่าไม่ใช่อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะฮะ
นี่เป็นเรื่องปกติและธรรมชาติมาก
เป็นเรื่องปกติและธรรมชาติมากถามว่า
จะมีการช่วยเหลือได้ยังไง
เอ๊ะ จะช่วยได้ยังไง
ชีต้องการ
ยังอยากจะเหมือนเดิมก็ใช้ยาช่วยได้นะฮะ
อ๋อมียาอะไรช่วยได้คะ
ถึงแม้คุณไม่ได้มีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศแต่ใช้ยาที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเหมือนคนสูงอายุเนี่ยช่วยได้นะฮะ
ครับ
โอ้
จากงานวิจัยพบว่าเอายากลุ่มนี้เนี่ยมาทดสอบในคนที่ยังอายุไม่มาก
ครับ
และไม่มีปัญหาเรื่องอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศกลุ่มหนึ่งให้ยาหลอกกลุ่มหนึ่งให้ยาจริงปรากฏว่าในกลุ่มที่ได้ยาจริงเนี่ยมีความพึงพอใจในเพศสัมพันธ์มากกว่ากันเยอะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแข็งได้เร็วขึ้นหลังจากหลังปั๊บแป๊บเดียวเขาแข็งได้อีก
ค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา